สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon World หรือ pokeverse world กับ ThipZester นั่นเองนะคะสำหรับใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้ หรือลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้จะมีเฉพาะ Android เท่านั้นนะคะ iOS หาไม่เจอจริงๆเนาะก็กดดูที่ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มกาชานั่นเองนะคะ เนื่องจากเราดองเหรียญไว้เยอะพอสมควรนะทุกคนเยอะพอสมควรแล้วก็รอบการันตีเนี่ยเหลืออีกประมาณ 40 ครั้งนะเราจะได้ SSR มา 1 ตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับตู้สุ่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตอนนี้เนาะตู้สุ่มตอนนี้นะคะ มันจะมีอยู่ 2 ตู้นะคะ ทุกคนตู้ปกติตรงนี้นะที่ใช้เหรียญสีเทาๆตรงนี้เนาะในการสุ่มนะคะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ระบุธาตุนะคะ มีโอกาสที่จะได้ธาตุตามที่มันขึ้นอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นตู้ธาตุไฟนั่นเองนะคะ ก็จะมีโฮโอกับลิซดอนเอ็กนั่นเองนะสำหรับตู้นี้ก็จะใช้เป็น ticket นะคะ ticket เห็นไหมเป็น ticket สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ticket แบบนี้มันจะได้จากการแจกที่เป็นกล่องของขวัญนะคะ กล่องอีเวนต์ต่างๆนะหรือถ้าใครอยากได้เยอะๆเนี่ยอยากสุ่มตู้นี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบได้ธาตุไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะก็สามารถเติมได้นะเติมตรงนี้ใครอยากเติมก็เติมได้นะถ้าใครไม่อยากเติมก็สุ่ม อันนี้ก็มีโอกาสทุกคนมันไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะเหรียญ silver ตรงนี้นะคะ ใช้เหรียญ silver ในการสุ่มนั่นเองเนาะก็เหรียญตรงนี้มีแจกเยอะนะทุกคนยิ่งเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกิจกรรมต่างๆ มันทำ quest ต่างๆมันก็ได้รับมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตู้สุ่มตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะกดที่ตรงนี้ได้เลยนะ card pull ตรงนี้นะคะกดเข้าไปปุ๊บก็มีทั้ง SR R SR แล้วก็ R แล้วก็ N นั่นเองนะคะ เรามาดู SR กันก่อนเป้าหมายที่อยากจะได้นะคะ ก็การันตี SR 1 ตัวนะ 40 ครั้งนะตอนนี้นะ 40 ครั้ง แต่รอบจริงๆ ตัวเลขจริงๆของมันน่าจะประมาณ 70 ครั้งนะทุกคนถึงจะได้ SR 1 ตัวนะคะ นี่ทยอยสุ่มทยอยสุ่มจนเหลือ 40 ครั้งนั่นเองเนาะก็ตัวที่อยากได้จริงๆ เป้าหมายของเราก็คือฮูป้านะคะที่อยากได้ที่สุดนะรองลงมาก็คือมาชาโดแล้วก็กิราติน่านั่นเองนะ3ตัวนี้แต่อยากได้ที่สุดก็คือฮูป้านะ เปลี่ยนลูกรักใหม่แล้วก็เป็นฮูป้าแทน <laughs> ไม่เอาไม่เลโคซ่าแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปอร์เซ็นต์ของมันตู้นี้ก็คือ SSR จะมีโอกาสออกเนี่ยก็คือ 1% นะทุกคน SR เนี่ยมี 10% ระดับ R เนี่ย 50% ระดับ N เนี่ย 39% นะ โอ้โห ระดับ R ถือว่าเยอะนะ เยอะระดับ N แล้วก็ระดับ SR อีกนะทุกคน SSR เนี่ยเรารอตอนรอบการันตีเลยนะคะ 40 ครั้ง 4 รอบนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะทุกคนก็จะใช้ประมาณ 36 เหรียญนะคะ 40 ครั้งนั่นเองนะ 4 รอบนะมาเริ่มรอบแรกเลยนะทุกคนไปเราไปเริ่มเลยนะ 1 2 3 ปึ๊บ ไปนะทุกคน โอ้โห ขอเถอะ ขอ ฮูป้าอยากได้ฮูป้านะทุกคน ปึ๊บ เสียบการ์ดไปแล้วนะฮะปึ๊บ เฮ้ย แต่มันมีสีทองทอง ขอตัวแท้งๆได้ไหมเราขาดตัวแท้งอะตอนนี้เอ้ยลูคาริโอมานะ นี่เดนซี่มา โอ้โกเลมมา ตัวนี้มาอีกแล้วอ่ะโอ้โหช้อนข้าวช้อนแกงได้ช้อนข้าวช้อนแกงมาอีกแล้วนะ เดก็ได้ SR 3 ตัวนะคะนอกนั้นเป็นระดับ R แล้วก็ N 1 ตัวนั่นเองนะ N แต่ เป็นนิสัยชายนี่ด้วยนะเนี่ยมาเรามาเริ่มสุ่มรอบที่2กันนะคะทุกคน1 2 3ปึ๊บ กดโอเคแล้วก็กดเสียบการ์ดไปเลยนะ มาลุ้นกันกดไลค์กันเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เราจะทยอยแบบดองไว้เรื่อยๆแล้วก็มาสุ่มเพิ่มเติมอีกเนาะอ้าวโอ้นึกว่านิสัยชายนี่นะสีแบบแปลกๆนิดนึงนะ เอาได้กาเบียสไปอีกอะ <laughs> เฮ้ย สงสัยได้ปั้นตัวนี้แล้วได้มาอีก1ตัวนะ วิโคเนียน นะได้แซบดอทมาอีกแล้วอ่ะทันเดอร์ ช้อนข้าวช้อนแกงมาแล้วนะระดับ R 1ตัวเอ้ยเจเนเซก แต่ไม่มีเอ้ยอันนี้ <laughs> สงสัยได้ปั้นแน่เลยโวคาเนียนนะโวคาเนียน ไอ้ได้มาอีกแล้วอ่ะโวคาเนียนได้ปั้นตัวนี้แน่ทุกคน มาสุ่มรอบที่3นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะปึ๊บใครได้ตัวไหน SNR ตัวไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน มาขิงกันได้นะว่าได้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะ ปึ๊บ เอ้ยเราลุ้นรอบสุดท้ายนะรอบนี้ไม่ค่อยเอ้ยแต่ได้ <laughs> SR แค่1ตัวยังเกลือเลยตัวนี้ SR 1ตัว โอ้มาอีกแล้วอ่ะเอ้ยกาชอมกาชอม กาเบรียสกาเบรียสได้กาเบรียสมาอีกแล้ว โอ้โห SR 1ตัวโคตรเกลือเลยนะ ปึ๊บเดี๋ยวกดออกก่อนนะเดี๋ยว มันจะเกลือไปนะทุกคนเดี๋ยวกดเข้าใหม่ปึ๊บ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะว่าจะได้ตัวที่เราต้องการไหมฮูป้านะฮูป้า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 ไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีแบบไอ้ทิกอะไรเลยนะตอนนี้กดเลยนะ1 2 3ปึ๊บลุ้นกัน SSR ตัวไหนจะออกมานะ ปึ๊บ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  มาไหม ฮูป้านะขอฮูป้าเถอะ ฮูป้า เอ้ยสีแดงแดง มันรอบการันตีแล้วมันก็แดงออกมา อะไรเนี่ย โอ้โห ได้เมกาเต่าอะ โอ้ย เอ้ยแต่ตัวนี้ได้2ตัว เมกาเต่ามีตัวออกตั้งเยอะตั้งแยะเอาเมกาเต่ามาเอ้ยได้ยาเขียวมาเพิ่มนะเอาไว้อัพดาวนะ ยาเขียว2ตัวเหรอ เอ้ย ได้ปั้นยักษ์เขียวเพิ่มนะ ได้อัพดาว แล้วก็ อาจจะเอาเต่านี้เป็นแท้งก็ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการสุ่มโคตรเกลือเลย ได้เอาเนี่ย ได้เต่ามาโอ้โห เต่าเมกาตัวอื่นไม่ออกเลยเหรอหมูป่าอะไรอย่างงี้ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นนิสัยอะไรกันบ้างนะ กดมาดูปุ๊บ นี่ยักษ์เขียว นิสัย shiny ก็จะปั้นยาวๆเลยนะ ได้ตัวมาเพิ่มด้วยนะ ก็น่าจะได้เพิ่มเป็น3ดาวนะตอนนี้ ตัวนี้กดล็อกไว้ก่อน โอ้โห เมกา อันนี้น่าจะปั้น เอ้ย แต่มันเป็นตัวนี่นะ มันไม่ใช่แท้งอะ แต่น่าจะเอาแท้งได้อยู่มั้ง สำหรับตัวนี้เอาแท้งไปก่อนนะ ระดับ3ดาว นิสัยของมันก็จะเป็นบวกอะไรเนี่ย damage เหรอ บวก damage นะทุกคน โอ้ย เอ้ย มีนิสัย shiny ไหม เต่า เราต้องไปเก็บเต่าแล้วล่ะทุกคนเนี่ย เอาไปย่อยหมดแล้วอะเต่าอะ นี่ แต่ต้องอัพ ไม่แน่ใจว่ามันอัพดาวได้ไหม ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ปะ มันต้องใช้ mega โอ mega อัพ mega ต้องใช้เป็น mega อย่างเดียวนะ จะเอาแบบเต่าร่างธรรมดาไปอัพ เต่าร่าง mega ไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนเป็นร่าง mega ก่อนถึงจะมาอัพเต่าตัวนี้ได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับตัวที่เราแบบได้มานะ ก็นิสัย shiny เดี๋ยวมาไล่ดูก็จะมีแท่ดาวตัวนี้1ตัว ที่เราสุ่มมานะโวคาเนียนก็ ไม่ได้นะ ไม่ได้เป็นนิสัย shiny มานะ แล้วก็เดนซี่ได้เป็นนิสัยแบบนี้มาไม่มี shiny เลยทุกคน ที่สุ่มมาลูคาริโอก็ไม่ shiny นะ กาเบียตรงนี้ก็ไม่ shiny เหมือนกันนะ โอ้ ได้แต่ละตัวไม่ shiny เลยอะ่ะ มีแค่ตัวดาวตัวนั้นนะคะ ที่ได้เป็น shiny เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการสุ่มนะทุกคนกาชา 40 ครั้ง 4 รอบนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เห็นจริงๆเห็นไหมรอบจริงๆของมันก็คือ 71 นะคะทุกคน 71 ครั้งถึงจะได้ SSR 1 ตัวนะที่มันกำหนดให้จริงๆเนาะแต่ตอนที่พี่สุ่มเนี่ยมันเหลือ 40 นะคะเพราะทยอยสุ่มไปเรื่อยๆจนเหลือ 40 ก็เลยเอามาทำคลิปสุ่มนะคะ ก็ 71 ครั้งจะได้การันตี SSR 1 ตัวนั่นเองนะก็เหรียญตรงนี้ เหรียญกาชาเนี่ยหาง่ายอยู่ทุกคนจากกิจกรรมต่างๆ มันก็มีแจกมาให้ทำ quest ครบดันด่านครบเนี่ยมันก็มีแจกเรื่อยๆนะทุกคนหาง่ายนะสำหรับเหรียญแล้วก็เพชรในเกมนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้เล่นประมาณ 3-4 วันก็ได้เพชรเยอะแล้วนะหมื่นแล้วไง10,000แล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ในการสุ่มกาชานะคะ ใครได้ SSR ตัวไหนคอมเมนต์บอกกันได้คอมเมนต์อวดกันได้นะทุกคนแต่ของพี่เกลือมากๆนะเมกาเต่านะทุกคนนะก็ถ้าชอบนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ